ที่พวกมึงด่ากูนี่มึงรู้จักกูดียังตอนกูมีมันนี่มึงก็ทักหากูจังตอนกูไปเป็นนี่มึงก็หายหัวกันเลยแต่งเพลงนี้ให้พวกมึงลองฟัง ตอนที่กูแรปให้มึงฟังกันสักแป๊บเพลงกูทำเพื่อชีวิตให้มึงฟังแล้วกลับไปคิดเพลงนี้นะไม่ใช่เพลง diss กลับไปคิดดูก่อน diss ใครหรือ diss กู โอเค กูไม่ nickname อิลิทพวกมึงรู้จักกูดีนี่ พวกมึงมันธรรมดาแต่พวกกูนั้นทะลุมิติพวกมึงอย่ามีทิฐิสิ่งที่กูทำมันไม่ได้ผิดแค่ทำตามใจตัวเองคนก็หาว่าวิปริตถ้ามึงอยากรู้จักกูลองตั้งใจฟังและใช้สติไม่ใช่มาตัดสินกูโดยที่มึงฟังจากคนอื่นกูก็เคยทำผิดพลาดโดนดราม่าจากคนเป็นหมื่นแต่กูนั้นไม่ใส่ใจคำพูดเหล่านั้นมันแค่คนอื่นทางเดินกูยังอีกไกลกูไม่ฟังคนเหล่านั้นพวกมึงจะมาเสือกอะไรกันนี่มันคือชีวิตกูความดีของกูมีตั้งมากตั้งมายทำไมพวกมึงไม่เห็นดูมึงบอกว่ากูนั้นเป็นคนอย่างนั้นบอกกูว่าเป็นคนอย่างนี้ทั้งที่พวกมึงนั้นไม่รู้จักกูไม่รู้พวกมึงจะพูดทำไมอะพูดแล้วแล้วมันได้อะไรความคิดพวกมึงไม่มีผลต่อใจมาเอาคำพูดของพวกมึงกลับไป ที่พวกมึงด่ากูนี่มึงรู้จักกูดียังตอนที่กูมีมันนี่มึงก็ทักหากูจังตอนกูไปเป็นนี่มึงก็หายหัวกันกูเลยแต่งเพลงนี้ให้พวกมึงลองฟัง ตอนที่กูแรปให้มึงฟังกันสักแป๊บเพลงกูทำเพื่อชีวิตให้มึงฟังแล้วกลับไปคิดเพลงนี้นะไม่ใช่เพลง diss ให้มึงกลับไปคิดดูก่อน diss ใครหรือ diss กู